Killer เอาตะขอใกล้
เดี๋ยวเครื่องเลย
เนี่ยเออล็อกเครื่องจ้า
โอ้ล็อกเครื่อง ขวาบนล็อก
พอดีแม็กหนึ่ง
บนกลางล็อก ข้างบนล็อกเครื่องหมดเลย เจอเพี้ยนแหละ
อ้าว
ลินลิน
อะไร
ลิน
ลิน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 
ว้าลิน
โอ้ย ให้ค่อยได้รอดสักตา
ไอ้ใครไม่รู้ ไอ้เพื่อน
โอ้
เอ้าโดน
โดนกระชาก
จบ
โดนอย่างไว
ฝัง ใต้ดินบ้านใหญ่ เอ้า
จ้ะ ใครปล่อยมือ
หนูก็นึกว่ามันจะมีตะขอขาวก็เลยปล่อย บ้านไหน
เฮ้ย
ปล่อยแปลกๆนะ
บาร์บีคิว
ไม่มีบาร์บีคิว
ไม่มีมันก็รู้มากเกินไปแล้ว
ไม่มีเพราะพี่เอาบิดเบือนนะอย่าลืม
ไม่มี พี่คิดไปเองพี่
หอมไปดึงเลย
ใช่ใช่
คิดไปเอง
ตกใจ
มาดึงนะมาดึง
นั่งแอบอยู่ตั้งนานแล้วนะไม่ได้ทิ้งรอยเท้าเลย
มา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  ทุกอย่างไปเอ้ยไม่กลับมากลับมา
บอกแล้ว
โอ้ยอีนาหีมึงรู้ได้ยังไงมึงกูอยู่ตรงนี้
งงนะเอาดีๆหรือว่ามีแขวนแล้วเห็นไม่ใช่มันจะมีอะไรวะ กระทืบไม้แล้วเห็นไม่นะ
ไม่เห็นทุกคนเลยแปลกๆละ
ไม่รู้
ใช่ปะ
โอ
แปลกๆละ
้
ฟางนั่งอยู่ตั้งนานแล้วมันจะเห็นได้ยังไง
อืม
โอเคมีตะขอขาวนะ
เฟดเฟดให้เฟดเลยเฟดเลย
ต้องไม่มา
ให้กูได้รอดสัก
มี
มันมาตรงนี้อีกแสดงว่าแปลกๆละ
ตาได้ไหม
เจอเพื่อน
ต้องได้รอดสักตา
เดี๋ยวฟางไปช่วยเองก็ได้
โอเค แล้วเพื่อนล้มไม้โง่ๆเลย
เอาเพื่อน ทำไมเพื่อนทำงานนั่ง ไปจากไกลๆจากตรงนี้ดีกว่า
เฟดอีกแล้ว
เฟดเฟดกลับมา
อืม ไม่กลับอะเอาเพื่อนต่อ
อืม
ไม่เสร็จหรอกไอ้เหี้ย
เรียบร้อยชักปลั๊กไปแล้ว
พักเลย
คืออะไรของมึงเนี่ย อู้ เล่นกากเองก็ไปทำอย่างเงี้ย
มาแล้ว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 
โอ้โหเฟดได้เหี้ยมาก
ก็บอกแล้วบนเฟสแม่นเกินอะ
มันมีตุ๊บๆหรือเปล่า
บาย
โอ้ยคิริโกะปืนทองก็ไอ้นี่เกิน
แม่งรู้ไปหมด
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดดลงมาเป็นเมตรแล้วนะ
ตัวเนี้ยแปลก
เออ
อาชิบหายแล้วหนูกำลังจะไปช่วยบอท
เหมือนรู้ไปหมดเลยอะ
ไปดึงบอลหน่อยเร็ว
ๆตัวเนี้ยแปลกๆเอาจริง
ไอเชี่ยบอททำไมมันยิงกูโง่นะ
เฟดละเฟดละเฟดไปละ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยมันเฟดไปละ
เฮ้ยมันมีตุ๊กตุ๊กมันมีตุ๊กตุ๊กมันมีตุ๊กตุ๊กแน่นอน
เนี่ย แอดออนแดง
ช่วยแม่ง
เออบางทีหนึ่ง
เฮ้ยเย่เด้อ
ล็อกเครื่องไว้หมดนะ
ก็โหดเกินพี่ชาย
จังหวะมันได้พอดี
ทำไม
ๆกูเจอโมจิฟูฟูเปล่าวะ
<laughs> แบงค์เล่นอยู่ปะวะ
ทำไมมันไอ้นี่เร็วจังวะโอ้โหเสาเดิมเป๊ะเลย เพื่อเล่นโอ้โหกูออกไปแล้วไม่มี
ปั่นไม่ได้เลยอ่ะ
add-on แดงนะ
กะ report สิครับ
รอแมงด้วย
ใครเนี่ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงความแม่นของเขาอ่ะเป็นไง ยังก็มีกรอบเลย
ใครเนี่ย
บ้านตกบ้าน ไอเชี่ยบอดโง่
แบงค์ออนอยู่ปะเนี่ย
นี่ไง
ดูดิ
นี่ไงเป็นไง
ดูดิอะไรอ่ะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
เชี่ยบอดมันโง่ปะเนี่ย
ถ้ามาแฟบตรงนี้นะ
เป็นไงไอหอมโดน
มอบแล้วหนูสงสัยหนูอยากรู้ หนูอยากใจเร็ว
ใช่ไหม
ดูดิแขวนเราจะมาหาหนูเจอไหม
ๆจะไปดูโปรไฟล์มัน สงสัย โอ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นี่
เฮ้ยเกินไป
เป็นไงเป็นไงมึงเกินมึงเกินแล้วมึงเกินแล้วไอ้ผี
ไอคิโมระไอคิโมระมันรู้วะมันเลยชิงออกก่อน
เกินไปอ่ะ มาถูกได้ไง
เป็นไง
น่ะไม่ใช่แหละ
เป็นไงเป็นไง
ไม่ใช่แหละ
เชี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮียโปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เกินเรื่องเกินราวมาก
คนเล่นลินไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนี้ตั้งหน่อย
เฮ้ยทำไมคะแนนมันขึ้นเร็วจังคะแนนมัน26,000อะ ติดโปรไฟล์ด้วย อืม no information given หรอ
เนี่ยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาตรงนู้นเลยนะก็ดู ไปแล้วเห็นปะ
นั่นโดนแล้วเห็นไหมเกินเรื่องหน้าเกินเรื่องเกินราวแล้วไม่ใช่แล้ว
เรียบร้อยเป็นไง ก็ถึงได้บอกว่ามันมีบาร์บีคิวหรือเปล่าแต่พี่นัทบอกว่าไม่มีเพราะว่า
ไม่มีบาร์บีคิวไม่มีบิดเบิร์ดพี่ไม่โดนใช้
อ่า แต่มันจะเกินไปหรือเปล่าเพราะฟังนั่งอยู่ตั้งนานมันไม่น่าจะมีรอยเท้าอ่ะ
นี่แต่ถ้าตุ๊บตุ๊บอะถ้ามันไม่ได้เข้าไประยะใกล้ มันก็ไม่ตุ๊บไม่ใช่หรอ ใช่ไหมหรือเปล่าวะ ต่อให้มันมีตุ๊บตุ๊บอะมันหนูว่ามันก็ไม่แม่นมันไม่น่าแม่นขนาด อีโป้ง